สวัสดีครับพบกับผม KeandeeProgame ครับผมวันนี้นะ เราอยู่กับเกม Roblox กับแบบที่มีชื่อว่า King Please กันอีกแล้ววันนี้ลงคลิปเร็วนิดนึงอ่ะฮะ อันนี้นะเรามีแขกรับเชิญหนึ่งคนด้วยนะครับ ไม่ต้องรู้หรอกเขาเป็นใครนะครับผมโอเคตอนนี้เราจะมาสุ่มผลเหมือนเดิมนะครับ30ผลใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
นั่นแหละครับ มา
อืมนี่
ถ้าเราได้ผลมังกรนะครับ เราจะไปเรียกพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาลุงป้าพ่อน้าพี่สาวพี่ชายของเรามาเลยนะครับ เรียกให้ครบทั้งตระกูล
เรนเจอร์
มาครับผลแรกนะครับ
เราต้องสุ่มด้วย
ผลแรกครับ ผลแรก ได้ผลอะไรครับ ได้แลผลแรกเลย โอ้วันนี้มาดี
ได้
วันนี้มาดี
อันคอมมอน
คุณน้องไดโนเสาร์เราก็จะมาสุ่มเหมือนกันนะครับ คอมมอนไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร ทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะตัดคลิปไปตอนที่เราสุ่มเสร็จแล้วนะครับ แป๊บนึงนะรอคลิป
มีการตัดด้วยเหรอ
รอ ตัดไปเถอะนี่ปึ๊บ โอเค ทุกคนเราก็สุ่มเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาของคุณคนนี้ก่อน ได้ผลอะไรบ้างครับ
นี่คนสุดหล่อที่
ผลพระ
คนพระ
แล้วอะไรต่อครับออฟแล้วก็ผลทราย
ทราย ก็น้ำแข็ง
ผลน้ำแข็ง
หมาป่า
หมาป่า
แบบนี้หมดแล้ว
หมีนะครับผมก็เกลือนิดนึงนะครับ วันนี้ผมพูดเลยนะว่าผมเกลือมากๆเลยนะ อ่ะ มี uncommon ทั้งหมด10ผลนะครับผม แล้วก็มีผล rare เพียงผลเดียวเท่านั้นนะครับ มาเรามาเปิด
เดี๋ยวน่าดูเลย
ปุ๊บ ผลทราย ผลทรายนะครับทุกคน แล้วก็ผลน้ำแข็ง ผลน้ำแข็งอีกแล้ว น้ำแข็ง2ผลเลย แล้วก็ผลที่
น้ำแข็ง
4ผลทราย ผลทรายอีกแล้ว
สา
ผลน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
ผลทราย
สาร
ผล ยีราฟหรือเสือดาวก็ไม่รู้นะครับ
ยีราฟ ยีราฟหรือเสือดาว
ต่อไปผลน้ำแข็ง แล้วก็ผลยีราฟหรือเสือดาวก็ไม่รู้ เรามาดูผลแรกกันนะครับผมว่าเราจะได้ผลอะไรนะครับ ผลนั้นก็คือผลพิษ
โอ้ทำไมมันได้แต่ผลพิษ
มันถึงเกลือขนาดนี้นะครับผม
หรือแบบพี่สุ่มตอนไหนอ่ะ
แต่ไม่เป็นไร มันเป็นการสะเดาะเคราะห์นะครับ
สุดแสบ
โอเค วันนี้เราก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ถึง1ไลค์ด้วยนะครับผม แล้วก็ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอยอดวิวสัก10วิวด้วยนะ บาย